สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะตำปลาร้าข้าวโพดนะครับผมแซ่บๆกันเลยเนาะนะครับมาชมด้วยกันเลยครับ ตัวนี้เตรียมเครื่อง หั่นข้าวโพดเรียบร้อยนะครับเป็นข้าวโพดสวีทนะครับสีเหลืองเนาะนะครับผมนะเครื่องก็จะมีน้ำมะขาม แครอทซอยนะครับถั่วฝักยาวนะครับนะ มะเขือเทศ กระเทียมพริกแห้งนะครับผมนะ น้ำแล้วก็มะนาวสดเนาะ มีน้ำปลานะครับ น้ำปลาร้านะครับน้ำตาลปี๊บกุ้งแห้งแล้วก็ถั่วคั่วเนาะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยนะครับผมนะ ใส่พริกกระเทียมลงไปนะครับผมนะ ตามด้วยถั่วฝักยาวครับผม ถ้าใครสนใจเชิญนะครับผมนะ ตำข้าวโพดตำปลานะครับตำปลาข้าวโพดเนาะนะครับผมนะแซ่บๆเลยนะครับผมใส่พริกแห้งนะครับผมเนาะ ใส่มะเขือเทศครับ แครอทครับ ใส่น้ำมะขามลงไปนะเนาะ จะใช้มะนาว ประมาณ4ชิ้นนะครับก็คือลูกประมาณลูกครึ่งเนาะ น้ำปลาร้านะครับผมนะครับ น้ำปลานะครับผมเนาะ จะ ใส่กุ้งแห้งฝอยนะครับ น้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะครับผมนะ อ๋อคนให้ น้ำตาลละลายก่อนนะครับผมนะ โอ้โหหอมน้ำปลาร้ามาเลยครับนำไปเลยนะครับผมนะ แซ่บๆแน่นอนครับผมนะ ขอชิมรสชาติน้ำ ส้มตำเล็กน้อยนะครับ โอ้โหแซ่บหนัวนะครับผมนะ ใส่ข้าวโพดนะครับผมนะ มาครับท่านครับผมน้ำแซ่บๆกันเลยนะครับผมนะ ใส่พริกแห้งด้วยเนาะ โอ้โหแซ่บถึงใจนะครับผมนะ เดี๋ยวจะเตรียมตักเสิร์ฟกันเลยนะครับผมมาครับทุกท่านครับผมนะ นะครับ ผักจานก็ มันก็เยอะนะ ประมาณนี้นะครับผมนะ มี แตงกวานะครับกะหล่ำปีนะครับถั่ว ใบชะพูนะครับผม ต้นหอมผักชีฝรั่งเนาะ ดอกสโหน่สดนะครับ แล้วก็ ถั่วพูนะครับผมนะ โอ้โหหอมน้ำปลาร้ามากนะครับผมมาครับทุกท่านครับผมนะ แซ่บๆกันเลยเนาะ จะโรยด้วยถั่วลิสงคั่วเล็กน้อยนะครับผม นะครับหอมๆกันเลยครับผมนะมาครับทุกท่านครับผมนะ แซ่บๆกันเลยนะครับผมนะถ้าใดสนใจเนาะเมนูนี้นะครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับผมนะ ตัวทีนะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมนะ ตำปลาร้าข้าวโพดนะครับผมแซ่บๆกันเลยเนาะ ถ้าใดสนใจอยากลองทำทานนะครับเชิญครับผมนะมาทำให้เพื่อนๆชมเป็นตัวอย่างนะครับผมนะ แต่รสชาติเยี่ยมยอดแน่นอนนะครับผมแซ่บๆกันเลยเนาะนะครับทุกท่านครับผมนะ ท่านใดสนใจนะครับเชิญเลยนะครับผม อร่อยแน่นอนครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมนะ สวัสดีครับ